สวยเติบแล้วเอ้ย พี่น้องมากินข้าวน้ำกันมาเบิ้งมาเบิ้งโพดให้เพิ่นเบิ้งไกลๆนะย่ามาค่อยๆย่างมา มาเบิ้ง มากินข้าวกับหนึ่งปลาน้ำกันค่ะพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮากับหนึ่งปลาอีกคือเก้าเด้อห่วยห่วยอยู่จ้ะพี่น้องอืมเป็นถ้วยนะ
แต่แซ่บ
หนึ่งปลาหนึ่งปลาตำแจวพูดอะตำแจวอันนี้เอา นี่หนึ่งปลานี่ตำแจวอันนี้บักม่วงโอ้บักม่วง บักม่วงสุกบักม่วงอันนี้ มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ข้าวสองกล้องนี่สิ
อืม นั่นล่ะแบ่งแล้วเออแบ่ง
อืม อ่ะแม่อ่ะ นี่แหละ เอาเอาเอาตักออกกินแล้วเด้อไข่ปลาสลิดเนี่ย ได้แล้วพี่น้อง เอาละ เออกินข้าวน้ำกันจ้ะพี่น้องมามา
มามาลูกหลานเอ้ยกินข้าว
อืม แล้วเบิ้งถ้วยตำแจ้วจ้ะพอกสิคุยตำแจ้วอีกคือเก้านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ปลาสลิดปลาสลิดกับปลาขาวจ้ะพี่น้องแล้วเบิ้งอายห่อนทวนทวนอีแม่ยับยับเข้ามาจังน้อยจ้ะแหละแม่ เออเออกินเลยแบบนี้ ยังมาให้พันเด้ แม่ บัดนี้แกงบักไข่ผำสิมางามป่าหนึ่งได้บาทเนี่ย <laughs> แกงบักไข่ผำน้ำจ้ะพี่น้อง เออ แกงบักไข่ผำน้ำ
ว่าก็ได้กินเลยเด้อ
ลายแมงวันลายแมงวันน้ำ ลายแมงวันน้ำมาจ้ะมามากินข้าวน้ำกันบัดเดี๋ยวพี่น้อง แกงบักไข่ผำก็ฮ้อนอยู่เด้อแม่เด้อตุ้ยเอา
ไม่ใช่แนวมันฮ้อนอายห่วยห่วย
อืม อืมอายห้วยห้วยอากิน เออไข่ป่าไข่ปลาเอาซ่อนตักออกมาซ่อนตักออกมาใส่นี่เออ เออให้ตักให้บ่
บ่
เออนั่นละจะเป็นนั่นในหันมัน ก้อนอื่นขอคุยแกงบักไข่ผำก้อนดอกพี่น้อง
แนวมักเนี่ยว่าติ
อืมแนวมักนะ
สร้าง เอามาให้มึงแค่ละว่า
กับลูกโดดเด้อค่ะเด้อ พญาหยัดเอ้ยพญาหยัดเอามาให้ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อพญาหยัดเด้อ
อืม
ลำลำรวยๆเด้อจ้ะเด้อ เป่าบ่เป่าบ่ได้เด้เนี่ยลิ้นไปเบิดเด้อ ก็เคยแล้ว
ก็เลี้ยงของมึงด้วยเนาะ
ก็เคยแล้วพี่น้องฮ้อนๆเนี่ยโอ้ย
เย็นตะก้อนยังสิกิน
เพดานกับลิ้นข่อยไปเบิดเลย อาหารอีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮา บัดนี้ข่อยสิบ่สนหนึ่งป่าเด้อบัดเนี่ยคันข่อยได้อันนี้แล้ว
แม่นอีหลี
อืม หอมลูกโดดกับพ้องกัน ตุ้ยตุ้ยเด้อค่ะเด้อตุ้ยตุ้ย อุ้ยนายแต่มันห่อนนี่แหละแม่
เอาไปมันเข้าห้อนก่อนได้ไหม จนว่าก็ได้ หนึ่งปลากับพ่อหนึ่งปลาอีแม่ข่อยเอ้ย
กินกิน
แซ่บ
ไข่ปลาสลิดจ้ะ
อืม
ปลาสลิดไง
มีฮอดบักม่วงสุกเดะ
อืม ดอกแค่อยู่บ้านในบ้านนี่แหละจ้ะเนี่ยแล้วเบิ่งโอ้ยฮ้อนกินบ่ทันได้ดอก ข้ามข่าวกระลุด
นี่บักม่วงถูกเด้อ
อืม อีแม่ท่านซิมแกงบักไข่ผำไป
บ่ฮ้อนอยู่
แม่นมันฮ้อนอยู่แม่อย่าพึ่ง
ข้าวกับบักม่วง
มัน
โอ้ย กูจังเด้
เศร้าสะก่อนเถอะพี่น้องให้ข่อยเย็นก่อนข่อยสิกินให้เบิ่งไม้ขอบคุณหลายๆจ้ะอีแม่กินหนึ่งปลาไปขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง